ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Rider Talk กันอีกแล้วครับ รายการที่จะมาพูดคุยครับเกี่ยวเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ให้เพื่อนฟังแบบพอดแคสต์นั่นเองครับ เพื่อนๆไม่ต้องดูหน้าจอครับ เปิดฟังเสียงหล่อๆของผมไปก็พอนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ผมจะมาพูดคุยครับเกี่ยวเรื่องของ Suzuki GSX R150 และ S150 ครับ ที่ไม่ขายในประเทศไทยแล้วเป็นเพราะไม่มีเบรก ABS จริงหรือเปล่านะครับ ก็จากคลิปก่อนครับที่ผม ทำคลิปนะครับเกี่ยวเรื่องของเจ้า Suzuki GSX R150 และ S150 ที่ประเทศไทยไม่มีขายแล้วนะครับ ทาง Suzuki เขายกเลิกการขายแล้วครับ จะเหลือแต่รถในสต็อกนะครับ ซึ่งเหตุผลครับที่ผมให้ไปก็เพราะว่า 1 ไม่ได้รับความนิยม 2 เริ่มทำตลาดในเมืองไทยยากขึ้น 3 ไม่ใช่แผนการตลาดหลักของ Suzuki 4 ลายผลิตเริ่มปิดตัว และอย่างที่ 5 นะครับนั่นก็คือไม่ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียของประเทศไทยนะครับ แต่ก็จะมีอีกเหตุผลหนึ่งครับที่หลายคนนะครับ เมื่อฟังคลิปของผมหรือว่าได้รับข่าวสารนี้ไปครับเขาก็มีอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาพูดกันคือรถคันนี้นะครับ มันไม่มีเบรก ABS นั่นเองครับ ก็เลยเอามาขายในประเทศไทยไม่ได้นะครับ ซึ่งเหตุผลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่ามันเป็นไปได้น้อยหรือมากแค่ไหนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับว่าประเทศไทยเรานะครับในช่วงปี 2024 ขึ้นมานะครับ ประเทศไทยได้ประกาศแล้วครับว่ารถที่มีขนาดเครื่อง CC เกิน 125 cc ขึ้นไปเนี่ยต้องมีเบรก ABS ที่ล้อหน้า ถ้าไม่มีห้ามนำมาขายนะครับซึ่งมันก็ส่งผลกระทบครับกับรถ 150cc ทุกรุ่นในประเทศไทยครับว่าไม่สามารถนำรถที่ไม่มี ABS เนี่ยเข้ามาขายได้นะครับ และอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ารถ GSX R150 S150 และรวมถึง Raider 150 ด้วยนะครับ เป็นรถ 150cc ที่ไม่มี ABS นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็เห็นว่ามันสอดคล้องกันใช่ไหมมันจะเป็นเหตุผลหลักเลยใช่ไหมแต่ผมต้องบอกตรงๆว่าไม่ใช่ครับ <laughs> เหตุผลว่าที่ R150 S150 นะครับไม่มาขายในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีเบรกแบบ ABS นะครับเหตุผลอย่างแรกเลยครับที่ทำให้ผมบอกว่ามันไม่ใช่เหตุผลหลักครับนั่นก็เพราะว่ากฎหมายที่กำหนดเนี่ยมันบังคับใช้แค่รถปีใหม่ๆเท่านั้นนะครับก็คือเอาง่ายคือตั้งแต่ปี 2023-2024 ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีรถรุ่นใหม่ออกมารถรุ่นนั้นนะครับ 150cc รุ่นนั้นต้องมี ABS เท่านั้นถึงจะขายในประเทศไทยได้นะครับแต่ถ้ารถรุ่นเก่ารถที่ขายก่อนปี 2023-2024 นะครับรถรุ่นพวกนี้ยังสามารถขายในประเทศไทยได้นะครับและในกรณีของ GSX R150 GSX S150 ครับรถ 2 คันนี้ครับขายมาตั้งแต่ปี 2017 นู่นแล้วนะครับก็แสดงว่าไม่มีผลอะไรรถยังสามารถขายได้ตามปกตินะครับตัวอย่างดูไม่ยากเลยนะครับอย่าง Suzuki Raider นะครับก็ยังขายอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มี ABS ครับแน่นอนครับ Raider ต้องหยุดขายด้วย เหตุผลนี่ง่ายๆเลยเห็นไหมครับและเหตุผลอย่างที่2ครับเพื่อนๆจะเชื่อคำพูดของผมได้หรือไม่ครับว่าถ้าเกิดว่า Suzuki จะนำตัว GSX-R150 และ S150 กลับมาขายในประเทศไทยใหม่ก็สามารถทำได้ครับต่อให้มีกฎหมายเรื่อง ABS อยู่ก็ตามนะครับนั่นก็เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าเจ้า Suzuki GSX-R150 และ S150 ครับมันก็มีระบบเบรกแบบ ABS เหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะลองฮะเลยใช่ไหมมีเหรอคำตอบคือมีนะครับเพื่อนๆได้ยินไม่ผิดครับว่ารถทั้งสองรุ่นนี้ครับมีเบรกแบบ ABS นะครับยกตัวอย่างเลยครับในประเทศที่เขามีกฎหมายเช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับที่กำหนดว่ารถ 150cc ต้องมีเบรกแบบ ABS เนี่ยยกตัวอย่างอย่างประเทศสิงคโปร์นะครับเอาใกล้บ้านเราเลยเนี่ยประเทศสิงคโปร์นะครับในรถ Suzuki GSX-R150 และ S150 ที่ขายอยู่ในบ้านเขาเนี่ยเขาก็เป็นรถที่แบบมีระบบเบรกแบบ ABS นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของประเด็นที่ว่าเจ้า Suzuki GSX-R150 และ S150 ที่ไม่ขายในประเทศไทยเพราะว่ามันไม่มีเบรกแบบ ABS เนี่ยคำตอบตรงนี้น่าจะต้องตัดไปได้เลยครับเพราะว่าต่อให้มันติดเรื่องของกฎหมายจริงๆนะครับทาง Suzuki ก็ยังสามารถหาตัว ABS เนี่ยมาติดให้กับเจ้าตัว GSX-R150 และ S150 ได้ครับเหมือนกับในประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับแฟน Suzuki อาจจะยิ้มนะครับว่ายังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมแต่ผมคิดว่า ไม่ค่อยน่าจะมีโอกาสครับนั่นก็เพราะว่าต่อให้นำเบรก ABS นะครับมาติดให้กับเจ้าตัว R150 และ S150 นะครับมันจะทำให้ราคาของรถคันนี้นะครับมันแพงแบบก้าวกระโดดขึ้นไปอีกนะครับสมมุติเลยนะครับว่าตอนนี้รถราคาประมาณ 90,000 บาทเนาะถ้าเกิดเอาเบรก ABS เนี่ยเข้าไปติดอีกเพื่อนๆเตรียมเงินไว้เลยครับอย่างน้อยนะครับ 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นในราคารถของ Suzuki ครับราคาประมาณ 90,000 บาทเนี่ยครับถ้าเอามาติดจริงราคาในประเทศไทยจะกระโดดไปถึง 100,000 บาทนะครับโดยประมาณนะครับแต่เรื่องเบรกของ Suzuki อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงนะว่าปั๊ม ABS เนี่ยเขาขายในราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นของ Yamaha เนี่ยเตรียมเงินไว้เลยครับ 20,000 บาท <laughs> เตรียมเงินไว้เลยประมาณ 20,000 บาทราคารถก็น่าจะอยู่ประมาณ 110,000 บาทกับรถที่ขายมานานแล้ว 7-8 ปี เพื่อนๆว่าคุ้มไหมล่ะกับรถสเปคนี้นะครับสเปคเมื่อประมาณ 8-9 ปีก่อนอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่ใช่แฟนเดนตายหรือคนที่อยากได้จริงๆเนี่ยมองไงก็มองไม่คุ้มใช่ไหมคนถ้า 110,000 ไปเล่น R15 ดีกว่า อันนี้ไม่ได้บูลลี่รถ Suzuki นะแต่ถ้ามองในความเป็นจริงอ่ะคนที่แบบไม่ได้ติดแบรนด์อะไรเงี้ยนะครับแน่นอนเขาไปใน Yamaha Honda กันนะครับแล้วก็อาจจะมีคนบอกเอ้ยทำมาสิอย่างน้อยได้ขายแฟนๆของ Suzuki นะครับผมบอกเลยว่าระหว่างคนอยากได้กับคนขายอ่ะคิดต่างกันนะครับคนขายอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะครับว่าจะขายให้แค่แฟนๆเขาทำรถมานะครับโดยเฉพาะรถที่ CC น้อยๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่แบบทรงคลาสสิกหรือว่า เฉพาะกลุ่มนะครับคนขายรถคนทำรถเนี่ยเขาก็อยากจะได้ลูกค้าหน้าใหม่กันทั้งนั้นแหละนะครับไม่ใช่เอาขายมาเนี่ยก็กะแค่ขายแค่แฟนรถตัวเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับรถราคาประมาณ 100,000 บาทอันนี้ไม่ได้รวมค่าส่งรถด้วยนะถ้าบวกค่านำเข้าค่าส่งรถขึ้นมาอีกเนี่ย110,000จะอยู่ไหม นะครับนั่นแหละน่าคิดไหมล่ะก็ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่า มันไม่คุ้มเลยนะครับที่จะเอาตัว GSX-R150 หรือ S150 มาติดเบรก ABS และมาขายต่อในประเทศไทยนะครับสู้ขายตัวเดิมดีกว่านะครับเจ้า Raider R150 นะครับเพราะว่าตลาดในบ้านเรามันเปลี่ยนไปนะครับมันไม่ใช่ว่ารถคนที่แบบต้องการแค่ความแรงอย่างเดียวแล้วในทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้เขานิยมรถที่ออปชั่นแน่นๆนะครับขับขี่สนุกนะครับราคาถูกๆนะครับรถที่ตอบโจทย์ได้หลากหลายบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วก็แบรนด์ที่น่าเชื่อถือด้วยในตลาดนะครับไม่ใช่ว่าซื้อรถไปปุ๊บแถมแพมาก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เสียมาซ่อมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเบิกอะไรจากไหนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลทั้ง 5 ข้อที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยแหละที่ทำให้ Suzuki ในประเทศไทยเนี่ยต้องหยุดขายตัว GSX-R150 และ S150 นะครับขายแค่มีในสต็อกเท่านั้นก็นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับในคลิปนี้ที่ผมมาพูดครับว่าเจ้า Suzuki GSX-R150 และ S150 เนี่ยในประเทศไทยไม่มาขายเพราะ ABS จริงหรือเปล่านะครับคำตอบสั้นๆง่ายๆครับว่า เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าต่อให้ติดปัญหาตรงนี้จริงนะครับ Suzuki เขาก็มีทางแก้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวเรื่องนี้นะครับ เรื่อง Suzuki หยุดขายรถ GSX-R150 S150 หรือว่าเรื่องของระบบเบรก ABS เอ่ยนะครับหรือว่าใครขี่รถ Suzuki 2 ตัวนี้นะครับมีปัญหายังไงหรือว่าชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยตรงด้านล่างใต้คลิปได้นะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องผมครับก็ทำง่ายๆครับเพียงแค่กดไลค์ผมคลิปนี้แล้วก็เม้นอะไรลงมาก็ได้นะครับเม้น1เม้น2เม้น3เม้นรักนะจุ๊บๆเม้นอะไรลงมาก็ได้นะครับเพียงแค่2อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวแล้วนะครับและถ้าใครอยากจะติดตามช่องผมต่อครับดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดคุยอะไรเกี่ยวเรื่องของรถมานำเสนอข่าวสารหรือสาระอะไรเกี่ยวเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามเข้าไว้ครับเพราะว่าช่องผมยังไงก็ไม่พ้นเรื่องของมอเตอร์ไซค์อยู่ดีนะครับถ้าคุณชอบมอเตอร์ไซค์ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับก็สุดท้ายนี้ครับผม X RIDER ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับ
ตรงนี้ขอบคุณจากใจสำหรับไลค์และการติดตาม ขอบคุณที่แชร์ทุกความงามของทางที่เราผ่าน คอมเมนต์ของคุณคือพลังให้เราก้าวไป Subscribe เป็นตัวเล็กแต่คือความรักที่คุณให้เราจากใจ X RIDER.